สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาทที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมที่เชลซีครับ มีโปรแกรมบุกไปเยือนเวสต์แฮมจะลงเตะกันในวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่มีความสำคัญสำหรับทั้งสองทีม เจ้าบ้านจำเป็นที่ต้องเก็บ สาม คะแนนเพื่อหนีจากโซนตกชั้น ขณะที่เชลซีครับก็ยังต้องทำพื้นที่ลุ้นในการไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามในส่วนของความพร้อมทั้งสองทีม แถลงข่าวล่าสุดของพอตเตอร์ รวมไปถึง line-up ที่คาดว่าจะลงสนามครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ใครอยากดูฟุตบอลสดชื่นตลอด เก้าสิบ นาทีนะฮะ ก็แนะนำซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ได้เลยนะครับ ก็แถลงข่าวเรื่องของความพร้อมเนี่ยนะฮะทางพอตเตอร์แถลงไปเมื่อวันศุกร์นะครับ ตอนช่วงเวลาหัวค่ำบ้านเรา แต่ว่าไปให้เกียรติเจ้าถิ่นก่อนครับ ทางฝั่งของเวสต์แฮมครับ สภาพความพร้อมเนี่ยแน่นอนครับ ตัวที่เจ็บลงสนามไม่ได้ ก็มีพวกจิลูก้าสคามาค่านะครับที่มีอาการบาดเจ็บ เคิร์สซูมานะครับอัลฟองอาเรโอล่า แม็กซ์เวลล์กอเน่ แล้วก็ติโลเคเลอร์ ผู้นี้จะลงสนามไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรุกก็จะเป็นมิเคลอันโตนิโอนะซาอิดเบนรามาจารอดโบเว่นนะครับ ประตูครับก็จะเป็นลูคัสฟาเบียนสกี้นะครับ เกมรับน่าจะเป็นหลังสามครับแองเจโลออกบอนนานะครับ มีทางด้านของนาจิฟอาร์เกิตแล้วก็ทางด้านของเบนจอห์นสันก็หลังสามคนนะครับ เบนจอห์นสันนี่จริงๆแล้วจะเล่นแบ็คขวาจะถนัดซะมากกว่านะครับ ขณะที่วิงซ้ายเป็นเอเมอร์สันพาเมรี่ครับ ก็จะได้เจอทีมเก่า ขวาจะเป็นวาเลนเมียชูฟาวครับ กลางดีแคนไรส์กับลูคัสปาเกต้า แนวรุกก็จะเป็นซาอิดเบนรามาจารอดโบเว่นแล้วก็มิเคลอันโตนิโอ ซึ่งทางฝั่งของเวสต์แฮมเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นดีแคนไรส์กับโทมัสซูเชกหรือเปล่านะครับ แล้วที่ตัวบนเนี่ยอาจจะ drop ซาอิดเบนรามาแล้วก็ให้ทางด้านลูคัสปาเกต้า ขึ้นไปเล่นด้านบนก็ได้นะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะออกมาเป็นชุดนี้นะสำหรับเวสต์แฮม สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ส่วนทางฝั่งของเชลซีเนี่ยจากการแถลงข่าวล่าสุดของพอตเตอร์นะครับ โดยรวมนะก็เขาบอกว่านักเตะใกล้กลับมา comeback กลับมาลงสนามมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะทั้งเวสลีย์โฟฟาน่าเดนิสซากาเรียก็กลับมาซ้อมกับทีมแล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนราฮิมเซอร์ลิงอ่ะกลับมาซ้อมแล้วก็มีอาการบาดเจ็บนะเหมือนจะเจ็บที่หัวเข่าขณะที่มาเตโอโควาซิชก็ลงซ้อมแล้ว แล้วก็คาดว่าน่าจะกลับมาเร็วๆนี้ นี่คือหลักๆนะครับที่พอตเตอร์พูดถึงอาการบาดเจ็บนักเตะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดนะครับโควาซิชโฟฟาน่านะครับหรือแม้กระทั่งตัวอย่างซากาเรียเนี่ยเกมนี้ผมว่าถ้าจะมีเซอร์ไพรส์อย่างมากที่สุดก็คือตัวสำรองนะฮะผมว่ามีโอกาสแค่นั้นนะฮะที่เหลือเนี่ยผมว่าน่าจะยากมากๆนะครับแล้วก็ราฮิมเซอร์ลิงก็ดูเหมือนจะเจ็บเพิ่ม แต่ยังไม่รู้ว่าพัก นานขนาดไหนนะครับที่เหลือเนี่ยพวกอาร์มาโดโบรยาคริสเตียนพูลิซิชเอ็นโกโลกองเต้เอดูอาร์เมนดี้พวกนี้เจ็บหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวดีข่าวเดียวก็คือเชลซีจะได้เจาฟิลิกนะฮะพ้นโทษแบนกลับมาหลังจากแบนสามเกมนะครับไปดู line up ที่คาดครับของทางฝั่งฮูสกอร์นะครับที่เขาจัดมาก่อนนะครับประตูเป็นเกป้าครับแบ็คขวาเป็นริสเจมแบ็คซ้ายเนี่ยเขาเชื่อว่าเบนชิเวลน่าจะฟิตลงเล่นได้แล้วเพราะฉะนั้นมาร์คุคุเรยาก็ถอยไปเป็นตัวสำรองนะครับขณะที่เซนเตอร์ก็จะเป็นเตียโกซิลวากับเบอร์นัวบาริชิลกลางเนี่ยนะฮะนิซ่าคินเซล่าเขาออกมาบอกว่าน่าจะได้เห็นกาลาเกอร์เล่นกับเอนโซแต่ว่าทางฝั่งของฮูสกอร์เขามองว่าน่าจะเป็นเมสันเมาส์เอนโซฟันเดสแล้วก็กาลาเกอร์นะขณะที่สามตัวบนเป็นโนนี่มาดูเอเก้ไคฮาเวสแล้วก็มูดริกนะครับแต่ถ้าถามในมุมผมเนี่ยนะฮะตำแหน่งไหนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงผมว่าแผงหลังเนี่ยน่าจะเป็นชุดนี้ครับอย่างมากที่สุดก็คือเบนชิเวลยังอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะสตาร์ทที่มาร์คุคูเรยาที่เหลือซิลวาบาริชิลเจมส์เหมือนเดิมกลางเนี่ยนะฮะน่าจะยืนสามคนแต่ไม่ใช่แบบนี้ครับผมว่าเมสันเมาส์อาจจะยืนเป็นตัวบนโดยที่มีกาลาเกอร์กับทางด้านของเอนโซฟ r นันเดสเนี่ยเป็นตัว holding แล้วก็ให้เอนโซฟ r นันเดสเนี่ยยืนอยู่ประมาณหน้าเซนเตอร์แล้วก็กาลาเกอร์จะยืนสูงขึ้นมาหน่อยขณะที่ตัวที่ยืนสูงกว่ากาลาเกอร์ก็น่าจะเป็นเมสันเมาส์ส่วนตัวบนเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีความจำเป็นที่จะใช้โนนี่มาดูเอเก้นะครับผมว่าฮูสกอร์จัดทัพสงสัยลืมเจ้าฟิลิกนะฮะหรือไม่ก็ลืมแก้เพราะฉะนั้นเจ้าฟิลิกพักมาเต็มๆสามเกมผมเชื่อว่าเจ้าฟิลิกอาจจะได้สตาร์ทครับโดยที่น่าจะลงเล่นทางขวาซ้ายเป็นมูดริกแล้วก็ไคฮาเวสหรืออีกมุมหนึ่งครับอาจจะได้เห็นการพักไคฮาเวสนะครับโดยที่มูดริกนะฮะเอ่อเป็นเจ้าฟิลิกตรงกลางแล้วก็ขวาโนนี่มาดูเอเก้เพราะฉะนั้นตัวบนเนี่ยผมเชื่อว่าเจ้าฟิลิกมาแน่ครับหลังจากได้พักมาแบบเต็มข้อเลยไม่จำเป็นที่ทางฝั่งของแกรมพอตเตอร์จะต้องพักเจ้าฟิลิกเพื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าฮูสกอร์จัดทัพแล้วอาจจะลืมใส่เจ้าฟิลิกมานะเพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้สามตัวบนครับอยู่ที่ว่าจะเป็นใครเท่านั้นเองนะครับสถิติที่น่าสนใจนะครับ เชลซีเนี่ยเก็บ clean sheet ได้ในสามเกมหลังสุดของ Premier League นะฮะแต่ถ้าเราจำมันได้เชลซีนี่ฝืดสุดๆเลยนะครับแล้วก็สี่เกมหลังสุดเนี่ยเชลซีไม่แพ้เวสต์แฮมแต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเชลซีเนี่ยค่อนข้างจะดูย่ำแย่นะครับแต่การที่ได้นักเตะ comeback กลับมาหลายคนโดยเฉพาะเจ้าฟิลิกเนี่ยผมเชื่อว่าจะช่วยให้เกมรุกเชลซีดูดีขึ้นถามว่าเวสต์แฮมเนี่ยตัวไหนที่เป็นตัวอันตรายครับแน่นอนผมว่าน่าจะอยู่ที่ดีแคนไรส์ครับเขาจะเป็นตัว control เกมนะเขาจะสามารถปรับ speed เกมที่กำลังเป็นรองเขาอาจจะลด speed เกมของคู่แข่งลงได้หรือว่าเขาจะเป็นตัวที่ถ่ายบอลออกซ้ายออกขวาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงกลางของเราเนี่ยเอนโซ ฟาร์นันเดสหรือแม้กระทั่งกาลาเกอร์แต่ผมว่ากาลาเกอร์จะมีบทบาทนะครับกาลาเกอร์จะต้องวิ่งให้เยอะเหมือนกับที่เคยเล่นเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปบ่นนะครับว่ากาลาเกอร์ทำไมโอกาสไม่ค่อยยิงวิ่งมั่วไปหมดเลยนะเราอาจจะต้องใช้ energy ของกาลาเกอร์อีกเกมหนึ่งในการทำให้ดีแคนไรส์เล่นได้ยากขึ้นรวมไปถึงเมสันเมาส์ด้วยนะครับเมสันเมาส์อาจจะต้องขึ้นไปบีบแดนบนเพื่อที่จะทำให้ดีแคนไรส์หรือแม้กระทั่งออกบอลหน้านาจีฟอาเกิดออกบอลยากเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทำให้ดีแคนไรซ์ไม่โดดเด่นเนี่ยตัวบนของเวสต์แฮมประสิทธิภาพพวกเขาจะด้อยลงด้วย หลายคนอาจจะกลัวซาอิดเบนรามา ปาโบฟอร์นาลหรือจารอดโบเว่น แต่ถ้าเราตัดดีแคนไรซ์ไปได้ประมาณนึงเนี่ยผมเชื่อว่าเกมรุกของเวสต์แฮมก็จะหายไปประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับส่วนถ้าถามว่าแน่นอนครับเราไม่สามารถที่จะล็อกตายดีแคนไรซ์ได้ตลอด เก้าสิบ นาที ถ้าไม่ใช่ดีแคนไรซ์ตัวไหนที่อันตรายผมก็มองว่ายังเป็นจารอดโบเว่นนะครับถามว่าตัวไหนจะยิงเชลซีเนี่ยผมมองว่าจารอดโบเว่นก็ยังน่ากลัวกว่ามิเคลอันโตนิโอผมว่ามีนี่แหละดีแคนไรซ์โบเว่นแล้วก็อันโตนิโอที่อันตรายส่วนเชลซีครับมีโอกาสจะเจาะเวสต์แฮมไหมผมว่าความสามารถเฉพาะตัวของมูดริกซึ่งเกมนัดที่แล้วป่วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ดูน่าจะฟิตมากขึ้นแล้วก็เจ้าฟิลิกที่นะผมว่าอยากจะแก้ตัวเนื่องจากหลังจากโดนไล่ออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาผิดหวังพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้เด่นเจ้าฟิลิกในสภาพร่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือกระเฮี้ยนกระหือรืออยากเล่นมากๆเพราะฉะนั้นเจ้าฟิลิกจะเป็นตัวทีเด็ดสำหรับเชลซีในเกมกับเวสต์แฮมนะครับก็ยังเหมือนเดิมครับถามว่าเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์มันเป็นยังไงบ้างถึงแม้ว่าสถิติเชลซีจะดีกว่าก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับผมเชื่อว่ามีโอกาสออกเสมอสูงมากๆแต่ถ้ามองถึงผู้ชนะเนี่ยถ้าเชลซีจะชนะเวสต์แฮมผมมองว่าเกิดจากความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะอย่างพวกเจ้าฟิลิกหรือแม้กระทั่งมิคาโลมูดริกนะครับแต่ว่า key สำคัญของเกมนี้ผมเชื่อว่าอยู่ที่มิดฟิลด์ตัวกลางของทั้งสองทีม ก็คือทางดีแคนไรซ์กับเอนโซเฟอร์นันเดสถ้านักเตะสองคนนี้ทีมไหนโดดเด่นมีโอกาสที่จะเก็บสามคะแนนได้ถือว่าสนุกนะครับเป็นการดวลของมิดฟิลด์แชมป์โลกกับอีกหนึ่งคนมิดฟิลด์ที่คาดว่าน่าจะมีค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์เหมือนกับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับเพราะฉะนั้นกลางจะเป็นจุดสำคัญในการดวลกันรวมไปถึงตัวริมเส้นครับจารอดโบเว่นนะฮะอาจจะได้ดวลกับมูดริกนะฮะหรือว่ากระทั่งทางเอเมอร์สันพาเมรี่อาจจะได้เจอกับทางด้านของมาดูเอเก้หรือจะเจอกับเจ้าฟิลิกผมเชื่อว่าถ้าเชลซีจะได้ผลการแข่งขันที่ดีผมยังมองว่าเกิดจากความสามารถเฉพาะตัวนักเตะมากกว่า pattern ของพอตเตอร์อาจจะพูดตรงไปหน่อยนะครับแต่ผมสังเกตมาหลายเกมแล้วว่านะไม่ว่าจะเป็นเจ้าฟิลิกมูดิกเนี่ยมักจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการแหวกผ่านกองหลังซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้มีโอกาสออกเสมอครับผมมองว่าสกอร์ยอดฮิตครับคล้ายๆกับเกมผมทายไว้เกมฟูลแลมเสมอ หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมแต่มันจบ ศูนย์ศูนย์ แต่คู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสจบด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง เป็นไปได้สูงมากๆนะครับก็คล้ายๆเกมกับฟูลแลมเลยนะฮะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ไม่ใช่เกมง่ายของเชลซีนะครับส่วนเพื่อนๆมองว่าอย่างไรครับสิบเอ็ดตัวจริงจะเป็นอย่างที่ทางฝั่งของ WhoScored คาดการณ์หรือเปล่านะสามตัวบนจะมีใครบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปแล้วลองทายสกอร์กันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ